โอ้ยเพื่อนๆ ผีแม่นาผีก้อนขี้
ปืนก้นขี้ปืนก้นขี้
อันนี้ผีควาย
ผีควาย
เฮ้ยนั่นมันผีอะไรน่ะ
มีอีกเหรอ
เราดิ
เป็นผีกลัวหมาโถ เสียฟอร์มผีหมดเลยลูก ข้างล่างนี้มันช่างโหดร้ายมากๆนะเพื่อนๆมันมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วตัวแรกเฮ้ย ไปแล้วโอ้ คิดยังไงผีขยุกขยุยผีเล่นสไลเดอร์ cameraman ว่ามันจะขิดไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลอย
เฮ้ยตุ๊บโห โง่ เฮ้ยจะโอ้ โหโอ้โหโอ้โห กระเด็น โอ้โห โหผีกระจาย ดูความโหดของมัน ลูกล่วง
นี่มันอะไรเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ว่าไปแล้ว
เฮ้ยปืนเอาไว้ปราบปีศาจหนวดดำ
กลายเป็นปืนแล้ว อ่ะมือ
หนวดดำ
หนวดดำแล้วอ่ะ
หนวดยาว
เออหนวดยาวใจ
หนวดยาว
หนวดดำเลยเว้ยหนวดดำเลยเว้ยเขาจะเรียกว่าหนวดยาว
ปีศาจ หนวดปีศาจ หนวดก็ดำนะ หนวดมันดำและยาวด้วยลูก
ปลาต้องโก
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ผีมาต้องโกครับเพื่อนๆโอ้
เสร็จแล้วครับของหนู
เฮ้ยระบาด
ของหนูเสร็จแล้วครับ
เสร็จก่อนเสร็จก่อน
มันต้องชอบกินแน่ปีศาจหนวด
เสร็จก่อน
ใช่
ยาว
คนอื่นดินะเพราะเสร็จก่อนคน
ใช่ผีปาต้องโกเฮ้ยผีซูชิไงผีธงชาติผีซูชิอะไรก็ทำไปเฮ้ยแต่ผีก้อนขี้แม่ว่านะปีศาจหัวยาวต้องชอบมากแน่ๆเลยอ่ะโอ้
อื่น อันนี้มันคือแพ้อันนี้มันคือแพ้
อ๋อแพ้ก้อนขี้เหรอลูก
แต่อันนี้เป็นปืนก้นขี้ปืนก้นขี้
ไม่เคยคิด
ปืนก้อนขี้
ปืน
อะไรนะ
ไอ้ตัวนี้คือซอมบี้ มันรู้ว่าพวกเรากำลังจะเอาไปให้ปีศาจเจ้าปีศาจหนวดยาว มันก็เลยกุมคมหัว
อ๋อคือผีซอมบี้กุมกระหมัว
กูหัว
ก็หัว
กูหัว
ก็หัว
กูหัว
กุมขมัว
ขมัว ขมับหัว
ตายแน่ๆเลยมันก็เลย
ทำไมฉันไม่ตายฉันตายไปแต่ฉันโดนเตะไปมั้ง
ซอมบี้ ซอมบี้สามขาครับเพื่อนซอมบี้มีสามขา
สองขามันนั้นไปไง
ซอมบี้กลายพันธุ์ซอมบี้กลายพันธุ์
ธรรมดาเกินไป กลายพันธุ์
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 17 17 ขา
นี่ไงซูชิ
17 ขาผีซูชิเอาง่ายมาก
แม่แมน
เอาไม่ไล่แม่
cameraman
ปราบปีศาจหนวดดำเฮ้ยหรือว่ามันจะโดนกินนะ
โดนกินแน่นอน
พี่ตามาว่าอุ้ยตรงนี้ก่อนได้ไหม
น่ากินอย่างนี้ ผีรุ่นใหม่ๆอย่างนี้เจ้าปีศาจหนวดยาวชอบมากหน้ายืดหน้ายาว
จะดูว่ามันทำยังไงจะดู พี่ตามันทำยังไงอะ มันทำยังไงจะทำเขาไม่ได้
ได้เนี่ยดูแบบ
จะทำมั่งจะทำมั่งอ่ะ
อ่ะดูแบบอ่ะ
โอ้ยเพื่อนๆโอ้ยเพื่อนๆตอนนี้เรามีสมาชิกแก๊ง
เฮ้ยอย่าแกล้งหนูสิ
ผี นี่มันตัวอะไรอ่ะ ผีแม่นาคผีแม่นาคหรือเปล่า
มาแล้ว
มีลูกมาด้วยไหนดูลูกหน่อยหน้าตาเป็นไง
ไม่ใครรู้
กะปิอ๋อลูกกะปิเหรอ
ลูกนุ่มมากเลยลูกนุ่มมากเลย
ลูกนุ่มมากนี่ผีกุ๊กกูไอ้เจ้า ตัวซอมบี้โหแก๊งผีของเราตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆที่จะไป เปิดประตูมิติให้เจ้าปีศาจหนวดยาวมันช่วยเพื่ออะไรเราแต่งแบบนี้มาเพื่ออะไร เพื่อขนมฮาโลวีนของเรา ขนมฮาโลวีนเพื่อขนมฮาโลวีน <laughs> เราทำได้เดี๋ยวเราจะไปควานหาขนมฮาโลวีนโดยที่ให้เจ้าปีศาจหนวดยาวเนี่ยมันเปิดประตูมิติให้เราด้วยนี่ไงเมื่อกี้แก๊งเราอะแก๊งซอมบี้ผีหลุมไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปช่วยกันประกอบ
อาหารปลา
ชิ้นส่วนของผีนู่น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 ดูเจ้าซอมบี้ของเราประกอบชิ้นส่วนมาอันนั้นผีอะไรครับ
อันนี้เหรอ อันนี้ผีควาย
ผีควาย ผีควาย
ควาย
มีผีควายด้วยเพื่อนๆอุ้ยนี่แล้วบอกว่ามีผีรุ่นใหม่ๆอยู่นี้เต็มเลยเจ้าปีศาจหนวดยาวจะต้องชอบมาก
ทอยเล็ตด้วย
แน่ๆเลยอุ้ยเรามาทำความรู้จักกับแก๊งผีของเราก่อนอันนี้คือ ผีออกมาจากหลุม เนี่ยไปขุดมาจากหลุมเลยนะเมื่อคืนพี่กัสหายไป
ใช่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 เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นผีหมีเลือด มีฆาตกรสาวจอมโหดปากฉีก อันนี้ผีแม่นาคห่วงลูกมากเลยนะคะ โอ้ผีดุ โอ้ผีดุผีดุด้วย อันนี้ก็ และอันนั้นผีซอมบี้ เฮ้ยไหนมีอีกเหรอ
เฮ้ยนั่นมันผีเลยนะ
มีอีกเหรอ
เราดิ
ผีหมาผีหมา อย่าพึ่งได้ไหมกลัว เอาละเดี๋ยวเราไป อุ้ย นี่เป็นผีกลัวหมาโถ เสียฟอร์มผีหมดเลยลูก แล้วซอมบี้ถอดลายแล้ว ซอมบี้ถอดลายออกไปแล้ว เดี๋ยวเราเอาชิ้นส่วนผีตรงเนี้ย ยังไล่หมากันอยู่ อ๋ออยากมาเล่นด้วยเหรอ อ๋อใครวะ
มันน่ากลัว
โวยวายกันจังเอา โอเคโอเคโอ้ยตอนนี้นะเราจะเอาชิ้นส่วนของบรรดาผีๆไปให้เจ้าปีศาจหนวดยาวกินได้แล้วเพราะเราต้องการขนมฮาโลวีนโดนัทฮาโลวีนแสนอร่อยของเรา ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ให้เสียนาฬิกาไปเร็ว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 
โอ้โหมันโดดเหมือนปลาวาฬเลยอะ
ไหนอะปลาวาฬเหรอ
เอ้ยมันโดดเหมือนปลาโลมาเลย
อุ้ย โอ้โหโดดเหมือนปลาโลมาเลยเหรอ อุ้ยนี่ไงนี่ไงระวังนะโหข้างล่างนี้มันช่างโหดร้ายมากๆนะเพื่อนๆเนี่ยข้างล่างโอ้โหดูตัวดูตัวก่อนโอ้โห
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รู้แล้ว
มันได้ยินเสียงเรามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยไปแล้วตัวแรกเฮ้ย ไปแล้วตัวแรกโอ้ คิดยังไงโอ้ คิดยังไงโอ้โหเอาละเอาละโอเคนะทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวก่อนนะ
ใจเย็นใจเย็น
ว่ามันมีปีศาจอะไรบ้างนี่อ่ะ
จะให้นะ
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีละตัวทีละตัว
ว่า
วุ่นวายมากเลยตอนนี้แก๊งผีของเราโคตรวุ่นวายเลย เหนื่อยมากตอนนี้นะแก๊งผีของเราพร้อมที่จะ
สวัสดีเพื่อน
เอา
เพื่อนหนูเอง
โอเคเพื่อนหนูเองโอ้โหเพื่อนหนูเป็นปีศาจหนวดยาว
เพื่อน ในแมว
เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเรามีชิ้นส่วนของซอมบี้ชิ้นส่วนผีอะไรกันมาบ้าง
อันนี้ ขอหน่อย
นี่ไง
อะไรผีอะไรมั่ง
มันอะไรมั่งอะเนี่ย
อะไรขยุขยุยเนี่ย
มันคือตัวอะไรอยู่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 
โอ้อะไรผีขยุขยุยอันนั้น <laughs> คล้ายๆผีกองขี้
ดูนะ
อันนี้คือผีควาย
ผีควายโอ้
ใช่ อันนี้คือ
ผีเล่นสไลเดอร์
ผีลอยแพ
ผีลอยแพ โอ้ เอานี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
ผีกุมขมับใช่แล้วป๊าป๊าบอกนี่ผีกุมขมับ <laughs> ผี
มันรู้ว่า
Skibidi Toilet โอ้และอันนี้
Cameraman
Cameraman นะเพื่อนๆค่อยๆให้ทีละตัวนะเพื่อนๆ
น้องภพโยนสามสอง
เอาน้ำพบโยนก่อนเลย ดูสิ
แล้ว
ว่ามันจะขิดไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
มันลอย
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ไปเลย
โอ้โหไอ้จ้าอันนั้นผีอะไรนะผีอะไร
ผียุกหยุยยุกหยุย
ผียุกดุยเอาผีธงชาติผีซูชิผีกุมขมับผีกุมขมับไปแล้วไปแล้วโอ้
ป้าขอหน่อย
ปีศาจดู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 
เอานี่อันนี้ผี
นี่ผี
อันนี้ผีเขาควาย
เขาควายผีเขาควาย
โอ้โห
โอ้ไม่รอดไม่รอด
อร่อยไหมเพื่อนอร่อยไหมเพื่อนสวัสดีเพื่อน
อันนี้ผีกองขี้อะไรสักอย่างเนี่ย
ผีดอกไม้
เอาผีดอกไม้
เอาอันนั้นอะไรอ่ะโอ้โห
อุ้ย โอ้โหโอ้โห
เหมือนบวบเลยอ่ะ
เหมือนบวบ
เหมือนบวบพี่
ผีบวบดูสิดูสิเริ่มหยุกยุยแล้ว
เดี๋ยว อันนี้ผีลอยแพ
ผีลอยแพเอาละเอาละเอาแล้วซอมบี้ถอดหน้ากากทำไม โอ้ยดูผีลอยแพดูสิว่ามันจะมีชีวิตรอดไหมเอ้ยจ้าจ้าเอาระวังระวังตกลงไปตกลงไปอีกคนให้นี่จะไม่รอด ระวังนะระวังนะ เอ้ยตุ๊บโอ้อันนั้นผีอะไรน่ะ
โอ้โห
ผีอยู่ในโถส้วม
ผีหัวกะโหลกโอ้ผีโถส้วมผีโถส้วม
ผีโถส้วม
ผีโอ้
โอ้ผีนั่งขี้อุ้ยหยุกหยุยดูสิดูความ scary
อะไรวะเนี่ย
เอาป้าให้มันไหมดีโอ้จะให้มันกระโดดขึ้นมาโอ้จะให้มันกระโดดโชว์ตัวว่างั้น
ใช่ใช่ดูดิ้
โอ ยดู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 เพื่อนๆโอ้
ดูดิ โอ้โห
ดูปากมันดูปากมัน
แม่มาดูใกล้ๆไหม โอ้โห
เพื่อนๆดูปากมัน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ในขอดูหน่อยไม่ได้เอา
โหปีศาจหนวดยาวชัดๆเลย
โอ้โหโอ้โห
สรุปว่า ฉันไม่ได้กินโถ
โอ้
โถอุ้ยไปแล้วไปแล้ว โห
โอ้
โอ้ โหนี่เป็นไงความปีศาจหนวดยาว
ไหนเหลือตัวอะไรมั่งเหลือตัวอะไรมั่งดูดิฮะ
โหดมาก
เฮ้ยจะกินดูดิ
อุ้ยเอาละรอบต่อไปรอบต่อไปอันนั้นก้อนขี้น้องภพไปก่อนเลย อันนี้ผี Skibidi Toilet กับ Cameraman
แน่นเอียดกันแล้ว
โหแน่นเอียดแล้ว เพื่อนๆเฮ้ยจะโอ้ โหโอ้โหโอ้โห กระเด็นโอ้โห กระเด็นตอนนี้ โอ้โห โห โหความโหด ผีกระจาย
ไม่ลงอ่ะ
น้ำเข้าปากอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผีอะไรเนี่ย
ผมเดี๋ยวที่ลูก
เมื่อกี้ผียาวๆอ่ะเมื่อกี้ผีกระจายดงไปหมดเลยอ่ะแก๊งของเรานี่กระจายดงหมดเลยนะเมื่อกี้เนาะโอ้โหผีของเรากระจายดงไปหมดน้ำเข้าปากเลยอ่ะเอาต่อไป
ถือ เขาถือ
ไม่อร่อย
โอ้ยเอาอุ้ยดูสิความ Scary Fish ของเราดูสิ
โอ้
ความ Scary Fish เป็นไงเป็นไงเพื่อนๆมันเป็นปีศาจหนวดยาวที่ทำลายซากซอมบี้ของเราเกลี้ยงบงเลยอะเพื่อนๆหมดหรือยังซากซอมบี้ที่เราประกอบมา
ขนลุก เหลือนี่
หมดแล้ว
โหเหลือนี่เลยเหรอเนี่ยถลกหนังซอมบี้ให้เลยเนาะเหลือแค่นี้แล้วหมดแล้วนะ
โอ้ย กำลังจะไปล่อมัน
เหรอ
ใช่
แล้วมาจากไหนอ่ะ
นี่มีอีกถุงนึงไปเอาหลังรถมาเลยเดี๋ยวมีอีกโยนเลยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บ let's go โอ้โห let's go เอาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกระวังตกลงไปนี่เราอาจจะเป็นอาหารของ Scary Fish เหล่านี้
จะเหลือแต่กระดูกเลยนะตอดหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวป้าไปเอาหมู
ตอดขาน้องภพหายไปเลยเนาะ ชิ้นส่วนเฮ้ยเหลือชิ้นเดียวแล้วอะ
อะไร
คือผีอะไรเนี่ยพี่กั๊บ
ผี ผีขี้สองรูเหรอ
ผี <laughs> อ่ะลองดิผีก้อนขี้หมา โอ้โหโอ้ อุ้ยมีตัวน้อยด้วยนะ อุ้ย อ่าฮะเอาละตอนนี้ ชิ้นส่วนซอมบี้เราหมดแล้วไม่เป็นไรแต่เรายังมีชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้ประกอบอีกนะเดี๋ยวเราจะเอามาให้เจ้าปีศาจกินทั้งถุงเลยมันจะได้เปิดประตูทะลุมิติให้เราได้สักทีเนาะ อุ้มลูกไว้นะผีแม่นาคอุ้มลูกไว้
ลูกอีกอะ
ระวังระวังลูกตกลงไปแล้วไม่เหลือนะไปแล้วไม่เหลือนะ ตรงนี้ Scary Fish หน้าโหดมากเอาละตอนนี้นะถึงแม้ชิ้นส่วนของซอมบี้เราจะหมดแต่เรายังมีนี่ชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้ประกอบชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้ประกอบตอนนี้เราจะให้ไปหมดเลยเราจะให้เป็น ท่อนๆไปเลยไม่ต้องประกอบชิ้นส่วนแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า Scary Fish ของเราจะเยอะมาก โอ้โหโอ้โห โอ้โห โยนไปเลยค่ะทั้งถุงเลยโอ้ โหเพื่อนๆโอ้ดูความอลังการ โอ้ เป็นไงล่ะปีศาจหนวดยาวของเราโหดไหมล่ะดูความโหดของมัน โอ้โหดูความโหดเป็นไง ผีแม่นาคอย่าโยนผิดนะลูกอย่าเอาลูกลงไปอย่าเอาลูกลงไป
ตาย
ถ้าโยนลูกลงไปแล้วขิดแน่นอน โอ้โหน้ำกระเด็น
เข้าปากอีกแล้วอ่ะ
ความโหด
ค่อยๆเคลียร์ลง
แก๊งผีเรานะคะมาเอาพวก ซอมบี้ผีให้กับปีศาจหนวดยักษ์กินหนวดยาวความโหดของปีศาจของเราโหดมาก
โอ้
มันใหญ่มากนะเพื่อนๆดูตัวสิโอ้นี่ถ้าเกิดเอาไปกินนะโอ้ยหม้อมันเริ่ม อ้าวเดี๋ยวลูกแม่นางหาย
ลูกหายไม่รู้ไหน
เอาทิ้งลูกเลยตอนเนี้ย จะทะลุมิติไปหาขนมฮาโลวีนเนี่ยโอ้โห 3เดี๋ยว3 2 1ไม่พร้อมเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เบาๆกัน ชนกันเองเอาใหม่3 2 1ต้องทะลุให้พร้อมกัน
ด้วยตาม
ตาหายตาหายเปิดประตูทะลุมิติกัน3 2 1ลูกล่วง <laughs> ทิ้งลูก